ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับฟาร์มหนูบ่าวมีเนาะครับเนาะ เอ้ย บ่แม่น <laughs> เอ๊ะ มันบ่หม้อแม่ เอาฟาร์มหนูเขาเจ้าได้จั่งใด ฟาร์มหนูเงินล้านบ่าวดี โอ้ย ตาย พี่น้องเอ้ย เอา เฮากำลังสิมาคัดหนูออกพี่น้อง คือบ่าวมีต้องมาศึกษาครับผมพี่น้องครับ บ่แม่นอวดแม่นอวด บ่แม่นอ้างสรรพคุณจั่งซั้นจั่งซี้ บ่าวมีขยายฟาร์มไปพุ้นแล้ว บาดบ่มาเรียนรู้นำเพิ่นเลยนี่สิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่พี่น้อง ต้องมีเรียนรู้วิธีความเป็นไปของเพิ่น แล้วก็การเลี้ยงดู การคัดแยกหนู ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม บ่ลืมกราบลืมไหว้พี่น้องเด้อ บ่าวมีก็ได้ เอ้า นี่ครับ มันมีสองบ่อจั่งซี้ เนี่ย เฮาสิคัดตัวที่มันน้อยออกเด้บาดนี้ เนี่ย พี่น้องเบิ่งเนี่ย เห็นบ่เนี่ย นั่น นั่นหนูน้อยนั่น นั่น บ่าวมีย้านมันกัดกัน บ่าวดีก็ว่าย้านมันกัดกัน แล่นมาแล้วนี่ นี่แม่มันนี่ นี่ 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 สิสู้เฮานี่ นี่ นี่สิสู้เฮานี่ นี่แม่มัน บัดทีนี้ ประเด็นสำคัญคือจั่งซี้ คันเฮาบ่คัดแยกเลย มันอาจสิกัดกันได้นะพี่น้อง ก็เลยต้องคัดต้องแยกออกเนาะครับเนาะ ตามที่สไตล์บ่าวดีนั่นแหละ ส่วนพี่สมเพิ่นก็สิมาจับซอยจับ ผู้ชายคนนี้มีความพิเศษพี่น้องผม ความสามารถพิเศษของเพิ่นจับหนูด้วยมือเปล่า โดยที่บ่ใส่ถุงมือเด้
ว้าย
เอ้า คือว่าจั่งซั่นอยู่
ว้าย ย้านกว่าหมูกับหนูนี่ละ
ย้านกว่าหนูกับหมู บัดหาผัวเด้
หน่วยสดซ่อนเอ็น
สดซ่อนเอ็น เอาสิมาสาธิตวิธี อันนี้ก็สิบ่เอามือเปล่าแม่นบ่ ใส่ถุงมืออยู่แม่นบ่
โอ้ย ใส่ ใส่ครับ อย่าประมาท
อย่าประมาทนะครับเนาะ ฝากทางแม่เสี่ยวนี่เด้อ ผู้เบิ่งก็ได้
จับเปล่าก็ได้อยู่ แต่ว่าอย่าประมาทครับ
แม่น บ่าวมีขยายไปแล้วก็ต้องดูแล เฮาสิคัด อันนี้ครับ ไอ้สม เฮาสิคัดเอาหนูที่หลอดออกเนาะครับเนาะ ตามสไตล์บ่าวดี โอ้ย <laughs> มันเอาหนีบ่ทัน กูว่า บ่บอกบ่กล่าวกันเลย เอา หยอกกันเล่นพี่น้อง หยอกเล่น หยอกเล่น เพิ่นหยอกหนูเล่น หยอกเล่น โอ้ คือเจ้าของฟาร์มนี่สามารถดูแลแล้วก็แบบคล้ายๆ ว่าคัดได้อันนั้นอันนี้ได้ เอาตัวก้ำกึ่งก้ำกึ่งน่ะบ่าวดี ตัวก้ำกึ่งก้ำกึ่งมากครับ นี่เด้อครับ เอาออกแล้วกล้องไปโลด เอา ขอให้มันแน่นิ่งเลย เอาอยู่ว่าพี่เด้ซั่น พี่สมลงมานี่ พี่ตัวมันพอดีบ่าวดี ฮึบ ฮึบ เบิ่งหน่อยซื่อๆ มันทอกันบ่ เอาเหรอ เอา บ่ว่ากัน จักแล้วผมก็ว่า
ถ้าอยากเอาตัวนั้นก็แฮงดีแล้ว สิแฮงสิอยากเอาออกจากบ่ออยู่
ไปสร้างเบิ่งพอดีนะ อึ้งตึงแม่นบ่
แม่น
เฮ้ย ว่าซั่น ปานนั้นล่ะสิจับหนูมือเดียวให้บ่าวมีเบิ่งกะล่าหนูว่าซั่น ตบแต่หูมันโลดเพิ่นว่าเด้พี่น้องผม ตบแต่ ตบแต่เลยว่าซั่น เอาตัวบ่พี่ เอาตัวบ่พี่ เอา นี่แหละครับ ลงตัวหนูมันก็เสียเส้นได้ ซึ่งคำว่าเสียเส้นของพี่สมก็พอสิเข้าใจอยู่ครับเนาะ ว่ามันอยู่นำกันหลายพี่น้อง ก็เฮ็ดให้มันเสียเส้นได้ ซึ่งเนี่ยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง บ่ได้ฆ่ามันเด้นี่ คือเฮาไปจับไปดีด ไปดีดหน่อยๆ มันก็ดิ้น เพราะว่าลงตัวหนูมันต้องจังซี่แหละครับ ต้องเอาไว้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นหยังเฮาจั่งแยกออกพี่น้อง คืออย่างหนึ่งพี่น้องต้องฮู้เด้อครับเด้อว่า ที่เฮาแยกนี่ เฮาสิเอาไว้นำกันหลายก็บ่ได้ บ่าวดีว่าต้องคัดตัวมันหลอดออกเรื่อยๆ แม่นบ่บ่าวดี ให้หนูนี่ ให้ทุกรุ่นนี่ให้มันอยู่นำกันได้ บ่ว่าตัวน้อยไปใส่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันก็ญาดตัวน้อย ว่าซั่นก็ฆ่าตัวน้อย เพราะว่าเดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งที่ลักษณะตัวใหญ่ฆ่าตัวน้อยเป็นแนวใด นี่แหละครับ โอ้ ทางแม่ออก ฟังเด้อ ผู้อันเนี้ยไปถงผู้นี้พี่น้อง ไลฟ์สดจากสะหวันนะเขต ฮะ อยู่ทางพี้เด้อครับ ไลฟ์สดจากสะหวัน โอ้ หัวกล้องเหยียบบ่ทันพี่น้อง ผู้ชายคนนี้หน้าตาดี หน้าตาใจบุญใจบุญเด้ แต่ว่ายามเอาจริงเพราะว่านี่คือธุรกิจว่าซั่นว่า เอาบ่าวดียกเบิ่งดู เดี๋ยว ขอเบิ่งชัดๆ เนี่ย เอาย่อใกล้ตัวเจ้าของครับผม เป็นภาพที่น่าเบิ่งและก็หาเบิ่งได้ยากพี่น้อง สองข้างเลยพี่น้อง สองข้างเลยนะครับเนาะ กับฟาร์มหนูบ่าวดี นี่แหละครับผม ครับผม อ่ะ เยี่ยมพี่น้องผม อ่ะ ไปเป่าขนกันเลยทีเดียวเชียวละ บ่าวดีบ่มีสั่ง เพราะว่าคำนวณแล้วซ้ำนี่แล้วว่าซั่น 2 กิโล ครับ เฮาต้องแยกแบบนี้แหละพี่น้อง คันเฮาบ่แยกก็บ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปเบิ่งบ่ออันหนึ่งที่เป็นหยังบ่าวดีบอกว่ามันเป็นบทเรียน แล้วก็ให้เฮ็ดให้บ่าวมีเห็นว่าในบ่อนี่ ใส่ละ เอา นั่นครับ มันสิมีซากอยู่ เห็นบ่พี่น้อง ซึ่งน้อยใหญ่อยู่นำกันลำบากนะ เนี่ยมันสิเป็นซากอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นั่น ซากเป็นซากหนูน้อยตาย ร้อยกับรุ่นซ้ำนี่ บ่าวดีบ่ได้แยกออกเนี่ย มันตัวใหญ่กลางคืนมันสิกัดตัวน้อย บางบ่อครับ เป็นบางบ่อ บ่าวมีจริงๆ บ่าวมีควรสิเอาเฟียงเอาหญ้าออกหลายๆ เด้ อันของบ่าวดีบ่มีหญ้าเลย บ่าวมียังงงอยู่ว่า เออ นี่แหละครับ เฮาต้องแยกออก บ่แยกบ่ได้ เอ้า พี่มอด พี่มอดของเฮา บ่าวมีมาคัดหนูออกซอยบ่าวดีครับ เดี๋ยวมาขนซอยบ่าวมีอยู่เด้อ อ๋อ ครับ ครับ โอ้ย น้องอิมเมจ พ่อมอดมาแล้วพี่น้องผม พ่อมอด ครับ พ่อมอดก็มาศึกษาคือกัน จริงๆ พ่อมอดก็สิขยายคือกัน แล้วก็เอาออกจากบ่าวดีไปคือกัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันม่วนๆ หินๆ
ตัวนี้ก็ถือว่าแม่พันธุ์บ่เนี่ย
ใส่
นี่แหละตัวนี้
ตัวใหญ่มาก อันนั้น
แม่พันธุ์เนอะ
โอ้ครับ พ่อพันธุ์ มันสิเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง แม่พันธุ์กันทุกมุดมีสี่ แม่พันธุ์ที่สาม คือจังสี่นี่พ่อพันธุ์ นี่แม่พันธุ์สามตัวนี่เห็นบ่ รุ่นนี้มีแต่โลกว่าครับ บักโล 7 โล 8
เดี๋ยวสีเบิ่งเดี๋ยวนะไปยิง
ไปเบิ่งอยู่ว่ามีอยู่เด้ สองตัวอยู่เด้
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เด้อ
เดี๋ยวบ่าวดี คิดว่าบ่าวดีสิให้นี่แล้วน้องมอดนี่ คิดว่าได้หาบ่นี่แล้วบ่าวดีสิได้เอาไปไว้อีก มันมีนี่มีหก
ได้จักบ่ล่ะอยู่
15
โอ้
15 หนูบ่หลายเด้ เอา นี่ครับ
เดี๋ยวกลับแล้ว
ครับ ครับ
ว่ากัน
จังว่ากัน นี่ครับ บ่าวดีใส่อัตราส่วน 3 ต่อ 1 พี่น้อง หนูแม่สาม หนูแม่สาม แล้วก็หนูผู้หนึ่ง พยายาม แต่ว่าบ่าวมี คือเลยตนมันไหม บ่าวมีสิไว้คู่ละบ่ดีกว่า เลยตนย่านตัวผู้ตายพี่น้อง ย่านตัวผู้ตาย หนูน้อยอยู่พี้กัน บักเอฟ บักเอฟเลยตัวนี้ หนูพร้อมนี่ นี่ครับ เนี่ย บ่าวมีให้เบิ่ง หนูนี่ หนูใหญ่แม่นบ่ล่ะ นั่นหนูใหญ่ มัน เฮาต้องพร้อมคัดออก เพราะว่ามันมีลูก ลูกก็อยู่นำกันจังซี่ นี่แหละครับ หนูเขาเอิ้นว่าหนูพร้อมคัดออกพี่น้องนี่ นี่ลักษณะนี่พี่น้องผม เอา ใส่ละบ่าวดี ใส่ จุดแล้วบ่ จุดแล้วบ่ จุดแล้วบ่บ่าวดี ไป เบื้องหน้านี่ก็บ่อยู่บ่เซาพี่น้อง เงือดสร้างลุง บ่มีวันหยุดคือเขาดอกว่าซั่น แต่ว่ายามมื้อแลง 3-4 ทุ่มอยู่พุ้น อยู่นำป่านำดงพุ้น ผัดบ่มีวันหยุด ผัดบ่เมื่อยจักเทื่อ ปืนผาพร้อมด้วยตอกคู่ใจเพิ่น ไปผู้เดียวก็ไปพี่น้องผม แถวหน้าโรงสีจิต แถวหน้าโรงสีจิตทวีเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ท่านบ่มีผู้ใดไป โอ้ ตัวแบบมันเฮ็ดบ่ได้ดิ ตัวแบบสองตัวนี่
ฮะ
ได้ ผ่าก็สิได้ อาจสิได้หกตัวเนาะ
เป็นหยังสิ
ตัวนี้มันสิหลอดโพด
อ๋อ มันหลอด
แม่น บ่เป็นหยัง
เจ็ดตัวนี่ หกตัวนี่ได้ แต่ว่าตัวนั้นมันหลอดกว่าหมู่
ครับ เอาลุยเลยบ่าวดีเฮา
ไอ้ ขาแน่ตัวนั้นพ่อตาย
เอาพี่น้องผม เป็นภาพที่น่าเบิ่งเป็นอย่างยิ่ง ผู้ใดก็เบิ่งปัญญามจี้จี้ยังว่าซั่นพี่น้อง พู้น เอฟซีเฮา เอฟซีบ่าวดีเด้นี่ เอฟซีบ่าวดีเด้นี่ นี่ก็เบิ่งเรียนรู้ไว้ สนใจเลี้ยงบ่ครับ ขยายฟาร์มบ่าวดีได้เด้ครับ ในราคาหลักหมื่นหลักใดนี่ จัก 20 บ่อได้บ่ พ่อดอน ต้องลองครับ ต้องลอง บ่าวมีนำร่องให้แล้ว ต้องลอง บ่ลองบ่ฮู้เด้ โอ้ มันต้องได้ผ่าคือบ่าวดี ผ่ามาจังซี่ เฮาคัดออก อย่าถือว่าเป็นเรื่องโหดร้ายเด้พี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แม่นบ่ครับ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ มันก็อยู่กันลำบาก เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนูใหญ่มันธรรมชาติมันรังแกหนูน้อย บาดหนูน้อยมันสิบ่สามารถกินอาหารได้ คันสิเอาเข้าไปไว้ในบ่อดั้งเดิม บ่อวงกลมมันก็ลำบากแล้ว เพราะมันได้ออกไป นี่แหละครับ วิถีชีวิตความเป็นไปของคนเลี้ยงหนูเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้าใจก็เข้าใจครับพี่น้องผม ผู้บ่เข้าใจก็สิบ่เข้าใจ ต้องให้เข้าใจกันหม่องนี้ครับ คันซั่นเพิ่นก็บ่สามารถสิเป็นธุรกิจเงินล้านเพิ่นได้พี่น้องผม บ่าวมีก็ได้มาเรียนรู้เอาคู่มื้อคู่เว็นเอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม จวดๆ งามๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ